วิญญาณใต้ทะเลสาบ ในป่าลึกของภูเขาสูง มีทะเลสาบแห่งหนึ่งที่อยู่ห่างไกลจากหมู่บ้าน ทะเลสาบนี้เป็นที่รู้จักในชื่อ ทะเลสาบแห่งความเงียบงัน เพราะแม้จะมีทิวทัศน์ที่งดงาม แต่บรรยากาศกลับชวนให้รู้สึกขนลุกด้วยความเงียบที่ปกคลุมไปทั่วบริเวณ ชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงต่างเล่าขานกันว่า ทะเลสาบนี้เป็นที่สถิตของวิญญาณที่ไม่เคยไปสู่สุคติ มันไม่เพียงแค่เป็นที่ต้องห้ามสำหรับผู้คน แต่ยังเป็นสถานที่ที่ผู้กล้าหลายคนต้องพบกับจุดจบเมื่อเข้าไปใกล้มากเกินไป เรื่องราวของทะเลสาบเริ่มขึ้นเมื่อหลายสิบปีก่อน ในครั้งนั้นมีหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่ริมทะเลสาบ ผู้คนในหมู่บ้านนี้ดำรงชีวิตด้วยการประมงและการทำเกษตร พวกเขามีชีวิตที่เรียบง่ายแต่สงบสุข อยู่มาวันหนึ่ง ในคืนที่ท้องฟ้ามืดมิดและพายุพัดกระหน่ำ หมู่บ้านนี้ก็เกิดเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของชาวบ้านไปตลอดกาล ในคืนที่พายุพัดแรงนั้น มีหญิงสาวคนหนึ่งในหมู่บ้านได้หายตัวไปอย่างลึกลับ ท่ามกลางเสียงฟ้าร้องและฝนตกกระหน่ำ ชาวบ้านออกตามหาเธอในป่ารอบทะเลสาบ แต่ไม่พบเธอเลย มีเพียงร่องรอยของเธอที่ชี้ไปยังทะเลสาบเท่านั้น หลายวันต่อมา ศพของหญิงสาวก็ถูกพบว่าลอยอยู่บนผิวน้ำ ใบหน้าของเธอซีดขาวเหมือนถูกสูบวิญญาณออกไปจนหมด ทำให้ชาวบ้านต่างพูดกันว่า เธอถูกวิญญาณแห่งทะเลสาบครอบงำ และนำพาเธอลงไปสู่ก้นทะเลสาบอันเย็นยะเยือกนั้น หลังจากเหตุการณ์นี้ ชาวบ้านเริ่มเล่าถึงเสียงแปลกๆที่พวกเขาได้ยินในเวลากลางคืน บางคนได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้อยู่ริมน้ำ บางคนได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ ราวกับว่ามีใครบางคนเรียกให้ไปหาเสียงนั้น และบางครั้งพวกเขาก็เห็นเงาของหญิงสาวที่จมน้ำลอยอยู่ใต้ผิวน้ำในยามที่พระจันทร์เต็มดวง ทุกครั้งที่มีคนพยายามเข้าไปใกล้ทะเลสาบในเวลากลางคืน พวกเขาจะรู้สึกได้ถึงความเย็นที่ซึมลึกเข้าไปในกระดูก และเสียงกระซิบที่ฟังเหมือนเรียกชื่อของพวกเขาเอง หลายปีผ่านไป หมู่บ้านที่เคยมีชีวิตชีวา กลายเป็นที่ร้าง ผู้คนอพยพออกไป เพราะไม่อาจทนความกลัวที่เพิ่มพูนขึ้นได้ ทะเลสาบจึงกลายเป็นที่หลบซ่อนของเรื่องเล่าลึกลับ และคำสาปที่ไม่มีใครกล้าไปท้าทาย แต่ยังมีเรื่องเล่าว่า หากมีใครเผลอเข้าไปในป่าลึกใกล้ทะเลสาบนั้น วิญญาณของหญิงสาวที่ตายไปจะปรากฏตัว และพยายามพาเขาลงไปสู่ก้นทะเลสาบ เช่นเดียวกับที่เธอเคยถูกนำไป ทศวรรษต่อมา กลุ่มนักศึกษาและนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง สนใจศึกษาความลึกลับของทะเลสาบแห่งนี้ พวกเขาได้ยินเรื่องเล่าจากชาวบ้านที่เคยอาศัยอยู่ใกล้ทะเลสาบ และตัดสินใจจะไปสำรวจพื้นที่ดังกล่าว เพื่อหาคำตอบเกี่ยวกับปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติที่เกิดขึ้น พวกเขาต้องการพิสูจน์ว่า ความลึกลับเหล่านี้เป็นเพียงเรื่องเล่าที่เกิดจากความกลัวของผู้คน หรือมีบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้น้ำเย็นเฉียบของทะเลสาบ ในฤดูไม้ ในฤดูใบไม้ร่วงที่หนาวเย็น กลุ่มนักวิจัยทั้งหมด ห้า คน เดินทางมาถึงบริเวณทะเลสาบ พวกเขาตั้งแคมป์ริมทะเลสาบ และเริ่มต้นการสำรวจ พวกเขาใช้เครื่องมือบันทึกเสียง และกล้องถ่ายภาพ เพื่อจับภาพเหตุการณ์ที่อาจเกิดขึ้นในเวลากลางคืน ทั้งยังนำอุปกรณ์ดำน้ำมาด้วย เพื่อสำรวจใต้น้ำในตอนกลางวัน ในช่วงแรกๆของการสำรวจ ทุกอย่างก็ดูเงียบสงบ พวกเขาสามารถเก็บข้อมูลทางชีวภาพ และสภาพแวดล้อมใต้น้ำได้ โดยไม่มีปัญหา แต่เมื่อเข้าสู่คืนที่สาม เหตุการณ์ประหลาดก็เริ่มขึ้น กลางดึกคืนนั้น หนึ่งในสมาชิกกลุ่มนักวิจัย ก็ได้ยินเสียงแปลกๆ ดังมาจากบริเวณทะเลสาบ เสียงนั้นเหมือนกับเสียงกระซิบเรียกชื่อของเขา เขาลุกขึ้นมาจากเต็นท์และเดินไปยังขอบน้ำ ท่ามกลางความมืดมิดของคืน ขณะที่เขาเดินไปยังแสงสะท้อนของดวงจันทร์บนผิวน้ำ เขาก็ได้เห็นเงาของผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนอยู่ริมน้ำ ใส่ชุดสีขาว ใบหน้าของเธอถูกปกคลุมด้วยผมยาวและเปียกชุ่ม เขารู้สึกเหมือนถูกสะกดให้เดินเข้าไปใกล้เธอ แม้ในใจลึกๆจะรู้สึกหวาดกลัว แต่ขาของเขาก็กลับก้าวเดินไปข้างหน้า โดยที่ไม่สามารถควบคุมได้ เมื่อเข้าไปใกล้มากขึ้น ใบหน้าของหญิงสาวก็ค่อยๆเงยขึ้น และเขาก็ได้เห็นดวงตาที่กลวงโบมองมาตรงมาที่เขา ราวกับว่าดวงตานั้นสามารถมองทะลุไปถึงวิญญาณของเขาเอง เสียงกรีดร้องดังขึ้นในความเงียบในตอนกลางคืน ทำให้สมาชิกคนอื่นในกลุ่มรีบออกจากเต็นท์เพื่อมาดูสิ่งที่เกิดขึ้น แต่พวกเขาก็พบเพียงร่องรอยเท้าที่จมหายไปในทะเลสาบ สมาชิกที่หายไปเหมือนกับถูกดึงลงไปในน้ำอย่างกระทันหัน ในเช้าวันถัดมา กลุ่มนักวิจัยที่เหลือก็ตัดสินใจค้นหาสมาชิกที่หายไป พวกเขาใช้เรือเล็กและอุปกรณ์ดำน้ำเพื่อสำรวจใต้น้ำ แต่กลับไม่พบร่องรอยใดๆที่บ่งบอกถึงการหายตัวของเพื่อน พวกเขาพบเพียงร่องรอยบางอย่างที่ดูเหมือนกับว่ามีบางสิ่งลากดินและทรายใต้น้ำเป็นทางยาว พวกเขาพยายามอธิบายเหตุการณ์ด้วยเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ แต่ไม่มีอะไรสามารถอธิบายได้ว่าทำไมเพื่อนของพวกเขาถึงหายตัวไปอย่างลึกลับ ในคืนนั้น กลุ่มนักวิจัยที่เหลือก็เริ่มได้ยินเสียงแปลกๆจากทะเลสาบอีกครั้ง เสียงหัวเราะเบาๆที่ดังขึ้นในความมืดทำให้พวกเขารู้สึกว่ามีสายตาจับจ้องอยู่ตลอดเวลา แม้ว่าจะไม่มีใครอยู่ใกล้ พวกเขาพยายามหลบในเต็นท์ แต่เสียงนั้นกลับใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ราวกับว่ามีใครบางคนเดินวนเวียนอยู่รอบๆแคมป์ เมื่อไม่สามารถทนกับความกลัวได้อีกต่อไป พวกเขาจึงรีบตัดสินใจเก็บของและหนีออกจากทะเลสาบในทันที ขณะที่พวกเขากำลังเดินกลับผ่านทางในป่า หนึ่งในสมาชิกก็ได้หันกลับไปมองทะเลสาบเป็นครั้งสุดท้าย เขาเห็นเงาของผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนอยู่กลางทะเลสาบ ร่างของเธอค่อยๆจมหายไปในน้ำอย่างช้าๆ จนเหลือเพียงผิวน้ำที่สงบนิ่ง แต่เขาก็รู้ดีว่าเธอยังคงอยู่ที่นั่น และเธอกำลังเฝ้ามองพวกเขาอยู่จากใต้ผิวน้ำ เมื่อกลับไปถึงตัวเมือง กลุ่มนักวิจัยพยายามรายงานเหตุการณ์ให้ทางการฟัง แต่ไม่มีใครเชื่อว่ามันเป็นความจริง พวกเขาถูกกล่าวหาว่าเป็นเพียงแค่กลุ่มคนที่ประสาทหลอนและสร้างเรื่องขึ้นมา แต่กลุ่มนักวิจัยรู้ดีว่า มีบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้ทะเลสาบนั้น สิ่งที่ไม่ควรมีใครไปยุ่งเกี่ยวอีก หลายปีต่อมา ทะเลสาบแห่งนี้ก็ยังคงอยู่เช่นเดิม แต่กลับกลายเป็นที่เลื่องลือในความน่ากลัว แม้จะมีบางคนที่กล้าเข้าไปสำรวจเพราะอยากพิสูจน์ความจริง แต่ทุกคนต่างหายตัวไปโดยไม่ทิ้งร่องรอย มีเพียงเสียงร้องไห้และเสียงกระซิบที่ลอยมากับสายลมเท่านั้น ที่ยังคงเล่าถึงเรื่องราวของวิญญาณผู้เฝ้ารักษาทะเลสาบแห่งความเงียบงันนี้